สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับก้องและก็เฮียวิทยาเจ้าของร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองนะครับ ชื่อนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับ วันนี้มีรถสวยๆ ไมล์น้อยๆอีกหนึ่งคันนะมาแนะนำมาให้ชมกันนะครับ ใครที่กำลังหารถที่ประหยัดน้ำมัน คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่แนะนำเลย
เนอะ เออ
นะ
ใครที่ยังไม่กล้าเล่นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
ใช่ครับ
ลองลองไฮบริดของเจ้าตลาดของ Honda ดูนะ Honda นี่ Toyota นี่ไฮบริดนี่บอกว่า นะเป็นยืนหนึ่งในเมืองไทยเลยอย่างเงี้ยเออ
ใช่ครับ อืม คันนี้เดี๋ยวบอกรุ่นกันก่อน
เออบอกรุ่นเลยบอกรุ่นบอกปีบอกค่าตัวเลย
นะครับคันนี้เป็น Honda HR-V หนึ่งจุดห้า อี เอช อี วี ตัวท็อปตัว อาร์ เอส เลยนะครับ นี่มีโลโก้แบบนี้ได้หน้ากระจังสวยๆแบบนี้นะครับ คันนี้รถผลิตปี สองพันยี่สิบสาม จดทะเบียน สองพันยี่สิบสี่ กันเลยนะครับนะ เลขไมล์แค่ สามหมื่น โลนะครับ คันนี้เดี๋ยว เฮียแจ้งค่าตัวน้องเขา
ค่าตัวเนาะก็คือตัวนี้เนี่ยรุ่นนี้เนี่ยก็คือ อ่าเป็นรุ่น ไอ เอส นะป้ายแดงเขาอยู่ที่
ใช่ครับ
หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะก็คือปกติขายอยู่ที่
อืม
แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะวันนี้มามอบให้
ครับ
สองหมื่น บาทเออ
อืม
เดี๋ยวเดือนหน้าตรุษจีนละเป็นอั่งเปาให้นะสองหมื่นบาท
เป็นนางเปาให้ สองหมื่นนะครับ
เออ สองหมื่นบาทก็เหลือแค่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน ถูกกว่าป้ายแดงลงไป สามแสนสี่หมื่น บาทนะ
โอ้โห
กับเลขไมล์น้อยๆเลยนะแทบจะถูกแทบจะไมล์น้อยในตลาดเลยนะเลขไมล์สามหมื่นโล
ใช่ครับ
รถผลิตปียี่สิบสาม
อืม
จดทะเบียนปียี่สิบสี่นะ
อืมใช่ครับ
เอออย่างเงี้ย
อืมเนาะถ้า
ก็ถือว่าใช้น้อยมากๆนะเออ
แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทก็ซื้อสดไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าอยากจัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับคันนี้ก็จะผ่อนคร่าวๆประมาณแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน เท่านั้นเนี่ยแปดสิบสี่งวดนะครับ อืม
ไม่นะหมื่นสี่กว่าเนาะ
ผ่อนน้อยมาก ใช่ครับ
หมื่นสี่กว่าได้ขับตัวท็อปอย่างเงี้ยได้ขับตัวท็อปเลย
ใช่
อืม สีขาวด้วย black top หลังคาดำ
ใช่ครับ
สภาพใหม่กิ๊บเลยอ่ะเดี๋ยวดูเครื่องกันเลยนะค่าตุ้งค่าตัวก็บอกแล้วเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวดูรอบๆกันก่อนนะหน้าตาเขาเป็นประมาณนี้แล้วก็เออได้ยางใหม่ด้วยยางยางก็คือยางอ่า
อืม ได้ โอเค
Bridgestone แล้วก็มาพร้อมกับแม็กเลนโซ่
แม็กเลนโซ
อ่า นะ
สวยมากครับ
แม็กลายก้านวายขาวฟางพวกลายพวกอ่าพวกอะไรนะ พวกอ่า
ฟอร์ด
ลายจะเรียกอะไรอะ แม็กแม็กแม็กอะไรนะแม็กแม็กฟอร์ด <laughs> เออนะมาจากพวกแม็กฟอร์ดอืมอ่ะเดี๋ยวดูรอบๆกันนะค่าตัวก็บอกแล้วเหลือแค่แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน
อ๋อแม็กฟอร์ดใช่ฮะ อือฮึ
นะ สามแสนกว่าบาทถูกลงไปเออ อืม
เขาแต่งมาครบเลย
อาร์ เอส
นะครับ
อีเอช
ตัว
อี วี นะตัวนี้อืม
ใช่ครับ
ตัวท็อปสุดเลยตัวท็อปสุดแล้ว
ตัวนี้ได้
black top หลังคาดำ
หลังคาข้างบนจะเป็น
<laughs> เป็นหลังคาแก้วเลย
ตัวหลังคาแก้วใช่ครับ
นะ มันเป็นหลังคาแก้ว
อืม
เป็นหลังคาแก้วเนาะ
ใช่ครับ
เออ <laughs> เออ อ่ะ
เดี๋ยวให้สตาร์ทเครื่องก่อนไหมฮะ
เออสตาร์ทเครื่องอ่ะกล้องกล้องสตาร์ทเครื่องเลย
ได้ครับ
นะยางดอกเต็มๆเลยเดี๋ยวดูยางเนี่ย เดี๋ยวดูยางกันอ่ะ ยางดอกเต็มๆเลย อืมยางปียี่สิบสามอ่ะ ยางปียี่สิบสามเออ รถผลิตปียี่สิบสามจดทะเบียนปียี่สิบสี่ แล้วก็แม็กเลนโซ่กุญแจอยู่ ก็อยู่หน้ารถเนี่ยลอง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 เหยียบเบรกสตาร์ทเอออยู่นี่ปะ ใบราคาปิดอยู่ปะ อ่ะไปไหนอ่ะไม่อยู่
อืม ไม่ได้อยู่
สตาร์ทไม่ติดอ่ะ
ใช่ครับ
อ๋อวางไว้ที่โต๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
โอเคครับ
ตัวท็อปสุดเลยตัว อาร์ เอส หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส ผลิต ยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ นะป้ายแดง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน วันนี้เหลือแค่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้น สตาร์ทยัง
สตาร์ทเรียบร้อยแล้วครับ
อ่ะนี่สตาร์ทแล้วนะก็คือ เป็นระบบ ไฟฟ้าเขาอยู่ตอนนี้ก็คือเครื่องยนต์ยังไม่ยังไม่ทำงานเบนซินยังไม่ได้ทำงานเป็นไฟฟ้าอยู่ตอนนี้ยังนิ่งนะแต่ตอนนี้ก็คือเข้าเกียร์ก็
ใช่ครับ
ขับได้เลยเออเนี่ย
ใช่ครับ
นะ หน้าตาเครื่องยนต์ตัวไฮบริด ก็จะเป็นประมาณนี้นะเป็นสัญลักษณ์ง่ายๆก็คือสีส้มเออสีส้มนะหัวน็อตเดิมตะเข็บเดิมหมดเลยรถก็ติดสีเดิมๆคันนี้นะสภาพใหม่กิ๊บเลยคันนี้สภาพน้องๆป้ายแดงเลย
สีส้ม
เลขไมล์สามหมื่นโลสภาพไมล์น้อยมากๆเลยแค่สามหมื่นโลอืม
อือฮึ นะครับ สภาพสวยมากคันนี้
นะใหม่กิ๊บเลยอันนี้อ่ะ
อืม
เดี๋ยวดูเนี่ยดูยางเส้นนี้อีกอ่ะ
ได้ยาง
ยางก็ดอกเต็มๆยางก็ใช้ไปอีกสองสามปีสบายเลย
ยางบิสโตน ใช่ครับ
แล้วได้แม็กของเลนโซ่แท้ด้วย ตัวท็อปสุดเลยตัวนี้นะ ระบบฟังก์ชันระบบอะไรต่างๆก็เป็นตัวท็อปสุดนะ อ่ะเดี๋ยวส่องดูเลขไมล์กัน ตัวนี้ อืม
เลขไมล์อยู่ตรงนี้นะครับ สามหมื่นหกพัน
อ่านะ
นะครับ สองร้อยเจ็ดกิโลเมตร
นะ
เท่านั้น
สามหมื่นหกพันเนาะ
ใช่ครับ
เออ ตัวท็อปสุดตัวแพงสุด
นี่ เดี๋ยวให้ดูนะครับ พวกนี้ก็จะมีพวก Honda Lane Watch ด้วย กดตรงนั้นได้เลยใช่นะถ้าจะดูตรงนี้ใช่ครับ
ตัวนี้เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน
อืม
อ่ะเดี๋ยวเข้าเข้าไปดูข้างในกันอือโอ้โหระบบเยอะเหมือนกันนะตัวนี้
เยอะครับเป็นตัวท็อปเลย
อ่ะเดี๋ยวกล้องเข้ามาข้างในมามาดูข้างในกัน
นี่
อ่ะใครปรับเบาะก็ก็ปรับเบาะ
อืม
ขึ้นหน่อยนะ
นะครับข้างหลังก็สามารถพับเบาะอย่างนี้ได้
นะเออนี่ มีแอร์อ่ะเครื่องยนต์ติดละ นะตัวนี้
ปุ๊บ
อืม
ปุ๊บนี่ กว้างขวางคันนี้นะครับ
เนาะ อืม
ตอนนี้เครื่องยนต์ทำงานแล้วเรียบร้อย
เครื่องยนต์ทำงานแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ดิตัวนี้ก็ขับได้หนึ่งสองสามหนึ่ง normal eco mode แล้วก็ ตัวสปอร์ตนะเกียร์ขับได้สาม
อืม
step แล้วก็มีระบบลงเขา แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า นะแล้วก็เบรกโฮ
ครับ
แอร์ส่วนอันนี้ก็ cruise control แล้วก็มีออกนอกเลนแล้วก็มีเรดาร์ป้องกันการชน นะฝาท้ายไฟฟ้าก็เปิดตรงนี้เรดาร์ป้องกันการชนลื่นไถลก็มี engine start อยู่ตรงนี้นะ
ครับ
เออนะที่ปรับเพิ่มลดเตือนใหม่ก็อยู่ตรงนี้ อืม โอ้เหรอแอร์เท่ดิ
ใช่ครับสองฝั่งเลยฝั่งนี้ก็เหมือนกัน
เออเออ แอร์เย็นฉ่ำเลย
ใช่
แอร์แรงมากเลยแอร์เย็นฉ่ำแล้วก็มีที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายอันนี้มีแถมกล้องกล้องบันทึกเดินทางด้วย
ใช่ครับ
อืมตัวนี้ก็อ่ะกล้องถอย
อันนี้กล้องถอย
เอ๋นะ นี่
อืม
โอ้ตัวนี้ option เยอะดิ
ใช่ครับ
เลขไมล์เพิ่งจะอันนี้เช็คระยะไปที่สามหมื่นห้าพันโล
ตอนนี้
ไปทีก็สี่หมื่นห้าพันโล
ใช่ครับ
นะเพิ่งวิ่งไปได้อีกเกือบหมื่นโลเลย นะเออเครื่องยนต์ดับละอ่ะ
ใช่อันนี้ใบเสร็จใช่ครับ
อันนี้ใบเสร็จสามครั้ง หมื่นสองหมื่นสามหมื่นนะรถใช้น้อยมากๆเลยอันนี้เออ
อืม แล้วก็มีคู่มือการใช้งานมาให้อีกหนึ่งอัน
เออ
นะครับ
เนี่ย
นี่ รถบ้านแท้ๆเลย
เออ
นะครับ
โอ้ไฟก็ดี
อืม
เออ อันนี้ก็เปิดนี่ เปิดสลูปมูลูป
ใช่ครับ
<laughs> เออ
อืม
กระจกเออตัวนี้นะ เออ
เปิดอย่างนี้ได้เลย
นี่ ส่วนข้างหลังก็
เป็นแบบบีบ
เป็นแบบบีบ
ใช่ครับ
และ อ๋ออีกอันเปิดไว้ดูแล้วนะ
เปิดเปิดฝั่งหนึ่ง
เออ เออก็ดีฝุ่นไม่เข้ารถ
ใช่ครับ
เออดีดีเป็นกระจก พาโนรามาเออ เออ เพิ่งเพิ่งได้มาตัวนี้
ใหม่มาก
<laughs> ไฮบริดตัวนี้ประหยัดน้ำมันมากเลย
ใช่ครับ
นะเติมพันหนึ่งนี่เต็มถังนี่ก็โอ้โหวิ่งไปเถอะ พันหนึ่งก็เต็มถังแล้ววิ่งไปวิ่งวิ่งวิ่งลืมอืมตัวนี้
คันนี้ทรงเขาสวยมากเลยครับเฮีย
แล้วก็บอกก็ออกแนวสปอร์ตนะ
อืม ใช่ครับ
เออบอกก็ออกเป็นแนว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 สปอร์ตดินะใหม่กริบอะดูเบาะคนขับเนี่ยนี่
อืม
เนี่ยรถใช้มากใช้น้อยให้ดูสันตรงนี้แล้วก็ดูพวงมาลัย อ่าแล้วก็ที่จับหัวเกียร์
ไอ้ตรงสครับเพจข้างล่างก็ยังไม่หลุดเลย
นะใหม่กริบเลยใช้น้อยมากนะเลขไมล์แค่สามหมื่นโลเท่านั้นนะ
ใช่ครับ อืม เนี่ย สครับเพจสีน้ำเงินยังอยู่
รถปียี่สิบสามผลิตยี่สิบสามจดทะเบียนปียี่สิบสี่เข้าศูนย์มาแล้วสามครั้ง
ยี่สิบสี่ ใช่ครับ
หมื่นสองหมื่นสามหมื่นเข้ามาหมดแล้วเดี๋ยวดูข้างหลังนะ
อือฮึ
แปดแสนสามหมื่นเก้าพันปียี่สิบสี่ตัวท็อปสุด อาร์ เอส นะป้ายแดงหนึ่งล้านหนึ่งแสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน
อือฮึ
หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันนะ ประหยัดไปได้สามแสนกว่า ไฟทุ่งไฟท้ายก็สวยดิเป็นเป็นเป็น แอล อี ดี หมดเลยนะรถรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้นะ ให้เป็นระบบเป็นเป็นเป็น แอล อี ดี หมดละ
อืม
เนี่ยฮะอืม
นะแล้วก็ได้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วย
นะฝาท้ายไฟฟ้า
นี่
ตัวท็อปสุดแล้วตัวนี้ตัวนี้
นะครับ
บางของสัมภาระเวลาเรามีอะไรสำคัญเนี่ยอย่าไปไว้หน้ารถนะให้ไว้ตรงนี้เวลาปิดมาตรงนี้มันจะบังลงมาแล้วมองก็จะไม่เห็น
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย เออบางทีเราไม่มีอะไรสำคัญหรอกนะบางทีผู้หญิงอ่ะบางทีกระเป๋า จะมีเครื่องสำอางมีอะไรกระจุกกระจิกใส่ของนิดหน่อยแต่บางทีนะไอ้พวกมิจฉาชีพอ่ะบางทีมันเห็นว่าเฮ้ยบางทีมันคิดลึกนะเฮ้ยมีเงินมีทองมีอะไรสำคัญอยู่ในกระเป๋าไหมวะ
ครับ
ยังไงทุบกระจกดูขโมยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยบางทีไม่ได้ขโมยรถหรอกจะมาขโมยขโมยของมีค่า
อ่าฮะ ใช่ครับ
อ่าอย่างเงี้ยโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กอะไรของอะไรกระปุ้งกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยนะ
มัน อืม
จะมาค้นจะขโมยของแค่นั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยบางทีไม่ได้ขโมยรถหรอก
มันก็ทำให้รถเสียหาย
อะไรประมาณเนี้ย ใช่บางทีมาทุบกระจกแตกแต่บางทีอ่ะเราก็ระวังตัวแหละเอาแต่กระเป๋าเปล่าไว้ของมีค่าทองหยองแหวนเหวินหรืออะไรมีค่าเราก็เก็บไปกับตัวแค่เอากระเป๋าวาง
อืม อืม ใช่ครับ
<laughs> แต่คนนี้ไอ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 ้มิจฉาชีพไอ้ขโมยมันมาเห็นกระเป๋ามันก็ไม่รู้ว่ากระเป๋าว่ามีของหรือเปล่าเออมันก็จัดนะทุบกระจกจะมาขโมยของในรถแค่นั้นเองที่ไหนได้โอ้โหเซ็งเลยใช้เวลาตั้งนานเสี่ยงตำรวจจับอีก
ไอคนที่มามันไม่รู้ <laughs> อืม ใช่ครับ ไม่มีอะไรเลย <laughs> อืม
มีแต่กระเป๋าเปล่าๆ <laughs> เออ
อืม
อ่ะ ระวังกันนิดนึงนะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันเยอะอืมนี่
อันนี้ที่ลากจูง
เออนี่
และกล่องใส่ของอเนกประสงค์
นะตัวนี้ก็อันนี้ก็ใส่กันลุ้งกันรอยใส่ของอย่างเงี้ยเออเนี่ย
นะครับ อืม ได้เลย
สะดวกสบายดีเนาะ
นะครับ
หลังคาหลังคาพาโนรามาหลังคาดำเออเนี่ย
อืม
ไฟท้ายสวยดิรุ่น อาร์ เอส อี เอช อี วี เป็นเป็นเป็นไฮบริดตัวใหม่
ไฮบริด
นะตัวนี้เทคโนโลยีเขาก็คือต่อจากเทคโนโลยีรุ่นเก่าถ้า
ใช่ครับ
E นำหน้าอะไรพวกนี้เหมือนเหมือนระบบของ Honda เนี่ยปรับ ปรับระบบของ Accord ก็เหมือนกันรุ่นเก่าๆเนี่ยจะไม่มี E นำหน้าที่ผลิตพวกไฮบริดมาพอมาตอนหลังเนี่ย E นำหน้าเนี่ยเหมือนว่าเขาเพิ่มระบบ ระบบความทันสมัยให้มันให้มันสมบูรณ์แบบขึ้นไปอะไรประมาณนี้เอออย่างเงี้ย
ครับ
เขาแข่งกันอยู่สองค่ายไฮบริดตอนนี้นะใครที่ไปเล่นรถไฟฟ้าเนี่ยก็คือลองดูไฮบริดนะไม่ต้องไป อะไรอ่ะไม่ต้องไปที่ชาร์จที่อะไรนะแล้วเวลาขายมันมีมูลค่ารถพวกนี้มันเป็นค่าย Honda
ครับ
มันเป็นค่าย Honda อย่างเงี้ยมันมีมูลค่าเออ
จะไปเดินทางต่างจังหวัดแค่เติมน้ำมันแต่ก็ประหยัดอยู่ นะครับคันนี้ไม่ต้องไปรอช่องชาร์จไม่ต้องไปรออะไรเลยนะ เข้าแป๊บเดียวแล้วก็เดินทางต่อได้เลยยาวๆนะครับอยากไปเที่ยวไหนไปได้สะดวกแถมประหยัดน้ำมันอีก
พันหนึ่งก็เต็มถังแล้วขับไปเถอะ
อืม
ตัวนี้
อืม
อืมเนี่ยมันดูภายในกันใหม่กริบเลย ใหม่ใหม่ใหม่ใช้น้อยมากเลยสามหมื่นโลนะ
ใช่ครับ
ตัวแพงสุดเลยตัวนี้ตัว อาร์ เอส เลย แล้วก็ได้ล้อแต่งด้วยอย่างเงี้ยตรงของแม็กเลนโซ่เลยลายลายยอดนิยมเลย
แม็กเลนโซ ใช่ครับ รายการวาย
ลายก้านวาย นะ
นะครับยางบิสโตน
ลายฟอสอ่ะ <laughs> พวกพวกแม็กฟอสอ่ะจะเป็นลายอย่างเงี้ยลายก้านวายอืม
ใช่ครับ
<coughs> สวยสวยนะภายในก็เป็นสีดำ
ครับ
ด้ายแดง
อืม
อย่างเงี้ยเออเขาก็
ประวัติชัดเจนเลยเมื่อกี้ให้ดูเอกสารแล้วเรียบร้อย
นะประวัติชัดเจนอ่า อย่างเงี้ย
อือฮึ
รถไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุเลยเดิมๆเลยคันนี้สวยมากสวยมากเนี่ย แปดแสนสามหมื่นเก้าพันนะ
อือฮึ
เออ
ก็
เนี่ย
ซื้อสดไม่มีแวตครับแต่ถ้าอยากจัดไฟแนนซ์ก็ผ่อนคร่าวๆประมาณแค่หนึ่งหมื่นสี่พัน
อืม
สูงสุดได้แปดสิบสี่งวดเลย
นะ ใครที่เป็นสาวก Honda นะ
ใช่ครับ
ลองเข้ามาดูคันนี้ที่จะไปดูป้ายแดงเนี่ยประหยัดเงินไปได้สามแสนกว่า
อือฮึ
นะ เนี่ยรถเดิมๆเลย
อืม
อย่างเงี้ยใหม่กิ๊บเลยคันนี้ แล้วขับเหมือนรถใหม่เลยคันนี้ ขับดีมากเลย อย่างเงี้ยศูนย์เซิร์นนิ่งเลยไป test มาแล้วคันนี้
ตัวอาร์
อืม
เอส เขาจะได้กระจังหน้าแบบนี้นะ
นะเป็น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 เม็ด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 
ใช่ครับ อืมสวยมาก
ตัวตัวอื่นไม่มีเนาะ
ใช่ครับ
ให้เฉพาะรุ่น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  อาร์ เอสยังไม่ได้กระจกขึ้นเลย
อาร์เอส
เออ
อืม
นะวันนี้มาไวไปไวเพราะว่า
มา
ตั้งใจเอาคันนี้มามอบให้นะ เอาไปใช้กันเอออย่างเงี้ย
ปกตินะ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท
นะ
วันนี้พิเศษให้ สองหมื่นบาทนะครับเนาะต้อนรับตรุษจีนเป็นอั่งเปาไปเลย
เออ เออ
นะครับเหลือเพียงแค่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะ
นะ ประหยัดเงินไปได้เท่าไหร่สามแสนกว่าประหยัดเงินจากป้ายแดงไปได้สามแสนกว่า
สามแสนกว่า ใช่ครับ
ป้ายแดงตัวนี้หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
อือฮึ
นะเหลือแค่แปดแสน
สามหมื่น
สามหมื่น
เก้าพันบาท
เก้าพันบาทนะเดี๋ยวดูรอบๆอีกทีอ่ะเดี๋ยวปิดไลน์แล้วนะ
นะครับ
เนี่ย
วันนี้แม่มอบให้พิเศษเลย
สวยสวยคันนี้นะเป็นตัวท็อปสุดเลย อาร์ เอส Hybrid นะเพราะว่าตอนนี้นะใครจะเล่นรถไฟฟ้าลองคันนี้ดูแล้วจะไม่ผิดหวังเลยประหยัดน้ำมันมาก
ใช่ครับ
รุ่นนี้ เครื่องพันห้า เครื่องพันห้าไฮบริดตัวนี้ประหยัดน้ำมันมากและเสียภาษีถูก อย่างเงี้ย ใหม่กิ๊บเลยอ่ะให้ดูภายในอีกที นี่ ให้ดูภายในกันอีกทีหนึ่งนะตัวนี้ฟังก์ชันระบบอ่าต่างๆแล้วก็ครบครันเลยเพราะว่าเป็นตัวแพงสุดนะ
ใครจะ ครับ ใช่ครับ
อืมหลังคาแก้วหลังคาดำหลังคาแก้วพาโนรามา
อืม อืม
<laughs> เอออย่างเงี้ย
สวยครับตัวนี้
หลังคาเป็นกระจกดำแล้วก็มีมีอ่าม่านมีม่านตรงหลังคาเอออย่างเงี้ยอืม
ใช่ ม่านม่านข้างใน
สวยสวยนะเพจอยู่ตรงนี้เพจอยู่ตรงนี้เออ
อืม
รถผลิตปียี่สิบสามจดทะเบียนปีสองพันยี่สิบสี่นะสภาพน้องๆป้ายแดงเลยเลขไมล์แค่ สามหมื่น โล ไมล์น้อยมากอันนี้นะเออ แปดแสน สามหมื่นเก้าพันเนาะเออ
สามหมื่นเก้าพันใช่ครับ
อย่างเงี้ย
อืม
วันนี้มาไวไปไวเพราะว่าตั้งใจมามอบให้ตรงนี้นะเออประหยัดเงินไปได้สามแสนกว่า
ใช่ครับ
อย่างเงี้ยเออ
อืม
นะวันนี้แค่ว่าเอาคันนี้มามอบให้แค่นั้นแหละเออแล้วก็เดี๋ยวดูว่าจะเอาคันไหนมาจัดโปรให้อีกนะ
อืม ใช่ครับเนาะ
เออ
ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วถูกใจนะครับ
อ่ะ
โทรหากล้องได้เลยนะเบอร์ศูนย์
อืม
หก สอง หนึ่ง สี่ เก้า หก สาม ห้าเก้านะครับถ้ายังไงโทรมาได้เลยถ้าไม่มีใครรับสายเดี๋ยวกล้องรีบโทรกลับนะครับหรือยังไงคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับว่าสนใจยังไงเดี๋ยวกล้องทักไป
เออ เออนะ เออ
นะครับ
นะ
เนาะ
อย่างเงี้ยแล้วก็แบตเตอรี่ก็สิบปีนะรถยี่สิบสี่ก็ไม่หมดนู่นเลยสามสิบสี่
อืม
ตอนนี้แค่พศเริ่มเพิ่งจะหมดยี่สิบห้า
อืม
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสาม
โอ้โห
สามสี่ หมดก็คือมัน ก็นับจากยี่สิบสี่อ่ะ ก็นับไปยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสิบสามเต็ม
อืม
พศสามสิบสามตอนนี้เพิ่งจะเดือนมกรา
อืม ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
อืม
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามอีกแปดปี
อีกนานเลย
ถามว่ากลัวอะไรถูกปะแปดปีเราใช้ไม่ถึงหรอก
<laughs> ใช่ ใช่ครับ
ห้าปีก็เบื่อแล้ว
อืม
มันเป็นประมาณนี้ถูกปะเนี่ยอย่างเงี้ยแล้ว Honda รับประกันรองรับให้ถูกปะ
ใช่ครับ
มันเป็นประมาณนี้เออแล้วเวลาขายมันมีมูลค่า
อืม
มีไฟแนนซ์จัดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องไปกังวลอย่างเงี้ยเออแล้วตัวนี้ก็คือมันเป็นเทคโนโลยีของพวกอ่าคนต้องการประหยัดน้ำมันถูกปะต่อจากเครื่องยนต์สันดาปก็ต้องมาไฮบริดต่อจากไฮบริดก็คือรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยรถไฟฟ้าก็ไม่ว่ากันนะมันเป็นอ่าเทคโนโลยีแห่งอนาคตมันเป็นประมาณนี้ค่อยๆค่อยๆค่อยๆลึกเข้าไปลึกเข้าไปลึกเข้าไปอะไรประมาณนี้แต่ที่ร้านที่โชว์รูมผมเนี่ยยังไม่กล้าเอารถไฟฟ้าเข้ามาขายที่เป็นมือสอง
ใช่ครับ อืม ครับ อืม อืมครับ
มันเป็นประมาณนี้นะ
อืม
เอออย่างเงี้ยก็เดี๋ยวลองรอให้มันชัดเจนอีกนิดนึง
ใช่ครับ
รอของโตโยต้ารอของ Honda ถ้ามันเป็นไฟฟ้าเข้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้มันชัดเจนอะไรประมาณนี้นะถ้าเป็นของโตโยต้าของ Honda เนี่ยบอกได้เลยว่ามันจัดไฟแนนซ์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ทำไมอ่ะโตโยต้าถึงช้า
ครับ
Honda ถึงช้าก็นี่ไงก็คือถ้าเกิดว่าเขาตัดสินใจเร็วเขาไปสู้กับพี่ใหญ่นะเขาไปสู้กับพี่จีนพี่ใหญ่ไปสู้กับค่ายอื่นที่มาจากต่างประเทศถามว่า
ครับ อืม
ถ้าเวลา เสียถ้าเกิดตูนว่าก่อนหน้ามาเนี่ย Honda กับ Toyota เนี่ยเขาอยู่บ้านเรามานมนาน เขาการรับประกันเนี่ยอย่างเนี้ยไฮบริดเนี้ยรับประกันสิบปีเขาไม่มีงอแงทั้ง Honda Toyota
ครับ
ถูกปะ
อืม
ถ้าเขาออกรถไฟฟ้ามาการรับประกันก็ต้องมี แต่ถ้าเกิดว่าเขาทำเสียล่ะ
อื ม
เขาที่บอกว่าชื่อเสียงของ Honda พังหมด
อืม
ชื่อเสียง Toyota พังชิบหายไปปวงหมดนี่ไงเขาถึงบอกว่าทำไมเขาถึงไม่โหม
ครับ อืม
ไม่ถึงออกมาวุบวุบวุบสู้กับพี่ใหญ่
ครับ
เนี่ยมันเป็นประมาณนี้แต่เขาพยายามประคองไฮบริดไฮบริดไฮบริดไว้เนี่ยมันเป็นประมาณนี้เนี่ยก็คือบอกว่ามันเป็นโลกของอนาคตโตโยต้ากับ
อืม
Honda เขาก็เขาก็คิดค้นทำอยู่แต่เขาก็ต้องอยู่ภายใต้ในการรับประกันของเขา
ครับ
เนี่ยมันตรงนี้วันนี้ที่ที่มาคุยเรื่องเรื่องการรับประกันของค่ายใหญ่ในบ้านเรา เนี่ยมันเป็นประมาณนี้คือถ้าเกิดว่า Honda Toyota เนี่ยเป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ปั๊บบอกได้เลยว่าศูนย์บริการเนี่ยลูกค้ามาเปลี่ยนอะไหล่เขาได้แน่นอน
อืม
บางตอนนี้บางที่บางหลายๆค่ายเวลารถอุบัติเหตุหรือว่ามีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยคือต้องรออะไรมันไม่มีอะไรตรงนี้มาทดแทนเนี่ยเป็นประมาณเนี้ยก็ไม่ต้องไปเอ่ยยี่ห้อเขาไม่ต้องไปพาดพิงแต่โดยรวมตอนนี้มันต้องรอมันตรงนั้นนี่ไงก็ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นโลกของอนาคตต่อไปมันต้องมีแน่นอนมันเป็นประมาณนี้นะ
ครับ อืม
เออไม่ใช่ว่ามันไม่ดีมันดีแต่เราก็ต้องตามเขาให้ทันมันเป็นประมาณนี้นะเออเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเวลาเป็นการมาเป็นมือสองปั๊บเนี่ยเราก็ต้องคุยกับป้ายแดงเขาให้ดีว่าเวลากล้องซื้อมาแล้วขายเนี่ยประกันของป้ายแดงมันหมดไหมเวลาเปลี่ยนมือถูกปะ
อืม ใช่
ไม่ใช่เซลล์มาหลอกว่าอุ้ยเปลี่ยนได้พี่เปลี่ยนได้โอ้โหพี่จะไปขายก็เดือดร้อนพี่ก็ไปขายได้เลยพอไปเปลี่ยนปั๊บพอพอคนที่สองซื้อไปแล้วเอาไปเข้าศูนย์บริการเขาบอกอ้าว นี่ดูสำเนาอ้าวชื่อคุณเปลี่ยนไปแล้วนี่ก็คือแบตเตอรี่ที่เคยรับประกันก็คือหมดแล้วตายหาเลยถ้ามาอย่างนี้มันมันไม่โอเคสำหรับผู้บริโภคถูกปะ
ใช่ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยโตโยต้าฮอนด้าเขาออกมาแล้วเขาก็รับประกันให้อยู่ถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนมือสองมือสามไป
เขารับประกัน
ถูกปะเขาก็ยังรับประกันเปลี่ยนแบตของเขาไม่ใช่ว่าว่าพอถึงเวลามาดูสำเนาเอ้าชื่อคนออกป้ายแดงมาฮอนด้าโตโยต้าอุ้ยมันอย่างนี้เราไม่เคลมแบตให้คุณนะเห็นปะเนี่ยเป็นประมาณนี้แล้วเดี๋ยวต่อไป
ใช่ครับ ไม่ตรง อืม
Honda Toyota เนี่ยเขาออกเรื่องการรับประกันของไฟฟ้าเข้ามาเนี่ยถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนมือเปลี่ยนอะไรเนี่ยเขาก็ต้องตามเพราะว่าค่ายเขาเขานำร่องมาไม่งั้นใครจะซื้อกับกล้องถูกปะ
อืม ครับใช่ครับ
เนี่ยเป็นประมาณนี้เออ
อืม
อ่ะวันนี้ก็คือที่คุยเรื่องรถไฟฟ้าคุยเรื่องไฮบริดก็คือวันนี้เราเอาไฮบริดมาแค่นั้นเองนะ
ใช่เพราะว่าผู้ซื้อไปจะได้สบายใจ
เอออย่างเงี้ยเออ
นะครับใช้ได้ต่อยาวๆแน่นอน
ใช่อย่างเงี้ย
นะครับไม่ต้องกังวล
เพราะว่าที่ร้านที่จรูมผมก็ยังไม่กล้าเอารถไฟฟ้ามือสองมาขาย
ครับ
มันเป็นประมาณนี้กลัวขายไม่ได้กลัวไฟแนนซ์ไม่รับจัดให้
อืม <laughs>
ไม่เอามาเดี๋ยวมันขาดทุนมันเป็นประมาณนี้ยังกลัวอยู่ยังกลัวอยู่อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าไม่ดีนะมันก็ดีตามความทันสมัยเดี๋ยวลูกค้าบอกเอ้ยมันไม่ดีเหรออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับ อืม
เออแต่เรายังไม่กล้าเรายังไม่กล้ากลัวคนไม่ซื้อมือสองกลัวคนจะไปซื้อแต่ป้ายแดงเราก็ตายอะสิ
อ่าฮะ ใช่ครับ
ซื้อมามาเป็นขยะเศษเหล็กมาจอดคาอยู่ในโชว์รูมเราขายก็ขายไม่ออกไฟแนนซ์ก็ไม่จัดให้ก็ตายเอาเงินมากองเป็นเศษเหล็กถูกปะเราก็ซื้อที่มันมั่นใจก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ต่อไปอ่ะโอเคให้ไฟแนนซ์เขาจัดได้เต็มระบบระบบอะไรแน่นอนเราก็
อืม ใช่ อือฮะ ใช่ครับ อืม นะ
ค่อยซื้อมาขายใจเย็นอีกนิดนึงอะไรประมาณนี้นะ
ใช่ครับ อืม รอรอสักนิดหนึ่ง
ใครจะใจร้อนก็ซื้อป้ายแดงก็ซื้อไปก่อนไม่ว่ากันอะไรประมาณนี้นะ
ใช่ครับอืม
แต่ทางโชว์รูมสิบเก้าโพธิ์ทองก็ยังใจเย็นก่อนยังไม่เอาเข้ามาขาย
ครับ
กลัวไม่มีลูกค้ามาซื้อมือสอง <laughs> กลัวไปไหนเขาไม่รองรับจัดให้อะไรประมาณนี้
เล่นไฮบริดไปก่อน
เออ แล้วเกิดว่าเปลี่ยนมือลูกค้ามาซื้อแล้วก็บอกว่าเงื่อนไขป้ายแดงเขาหมดประกันขึ้นมาตายเลยมันเป็นประมาณนี้พอเวลาลูกค้าไปซื้อไปเช็คอุ้ยไม่เอาหรอกไม่กล้าซื้อมือสองตายเลยจะไปออกแต่ป้ายแดงป้ายแดงแล้วมือสองก็ตายอะไรนี่ไง
ใช่ครับ อืม อืม ใช่
มึงจะบอกว่ามันก็เลยต้องชะลอตรงนี้ไว้
ครับ
เอออ่ะได้เขาฝากคันนี้ไว้เนาะยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ก็คือ
ฝากคันนี้ไว้ด้วย ใช่ครับ อืม
อ่าป้ายแดงคันนี้ก็คือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
หมื่นเก้าพัน
ตอนนี้เหลือ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน นะ
ใช่ครับ
รถวิ่งน้อยมากแค่ สามหมื่น โล
เนาะ
นะสีเดิมๆจากป้ายแดงเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะหมื่นสองหมื่นสามหมื่นชัดเจนเลยอย่างเงี้ยขอฝากคันนี้ไว้ด้วยรถดีมากเลยคันนี้ไปลองเทสมาแล้ววันนั้นนะไปขับขับดีมากๆเลยคันนี้ยกสองนิ้วเลยรถดีจริงคันนี้วิทยาการันตีให้นะ
ใช่ครับ นะครับ อือฮึ ได้ครับ
ใครได้คันนี้ไปใช้นี่ต้องต้องนึกถึงกันเลยสิบเก้าโพธิ์ทองตรงนี้นะขอฝากคันนี้ไว้รถดีจริงอยากให้เอาไปใช้กันครับ
ได้ครับ ครับ
ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ